กาแฟดูเพราะหมอบอกว่ากาแฟก็อาจจะทานได้แต่ว่า ต้องหลัง ต้องหลังการกินข้าวใช่ไหมผมก็ลองละ สรุปแล้วอาการแสบท้อง มันกลับมาครับผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะต้องงดกาแฟไปก่อน ช่วงนี้จนกว่าจะกินยาที่หมอให้มาจนหมดนะครับ อืม ไม่มีแล้วครับมีมาเป็นครั้งคราว เป็นครั้งคราวหมายถึงว่าไม่ใช่ค้างคาวนะ มีมาเป็นครั้งคราวที่ หลังกินข้าวเสร็จอะไรเงี้ยหลังกินข้าวเสร็จ หลังจากที่กินอาหารที่มีรสเผ็ดๆเนี่ยก็จะแสบท้องอยู่บ้างครับ อาการดีขึ้นกว่า กว่าวันที่อ่า ไปโรงพยาบาลวันแรกมากครับเมื่อนั้นคือแบบโอ้โหหนาผมยางแห้งแบบปวดท้องแห้งครับเมื่อนั้น ปวดแบบ กระเพาะอาหารจะชัดเลย คือเขาคือเขาปวดเขาสิหัวเขาปวดบางทีเนาะมันเป็นตำแหน่งของกระเพาะอาหารซึ่งหมอเขาก็แบบ อืมอืมแน่นเลยครับ คุณหมอก็น่ารักมากเลยนะครับคุณหมอที่โรงพยาบาลอุบลรักษ์ น่ารักมาก จะบอกว่าการนอนโรงพยาบาลคืนแรกแบบ นอนแซ่บแซ่บ <laughs> นอนโรงพยาบาลแบบนอนแสบแห้งแบบนอนหลับแบบ เหมือนเราแบบร่างกายเราไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนแบบกลางคืนมามานานอะเนาะถูกไหม พอนอนโรงพยาบาลมันก็จะได้เป็นเวลากลางคืนที่ที่เราได้นอน นอนแสบแห้ง ผมออสแบงค์สามคนแบบโอ้นอนแสบอะครับแบบแสบแสบสักตัวยังไง เนี่ยผมว่าผมมีความรู้สึกว่าตาผมอะโลยมากเลยแบบเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลาซึ่งจริงครับ จริงครับมันก็เป็นโรคกระเพาะแล้วก็ เกี่ยวเนื่องกับกรดไหลย้อนด้วยที่คุณหมอบอกนะครับแต่หลักๆคือกระเพาะเรายังไม่แข็งแรงตอนนี้ครับแต่เบื้องต้นที่ อันอัลตราซาวด์ดูเบื้องต้นก็กระเพาะอาหารก็ไม่ได้มีแผลหรือไม่ได้มีรูรูรั่วหรือไม่ได้มีการอักเสบครับ แต่น่าจะเป็นเพราะพฤติกรรมการทานอาหารของผมนี่แหละโดยตรงครับ อ่า จริงผวาของเผ็ดของเปรี้ยวจริง กินของเผ็ดนี่แบบว่ารู้เลยว่ากินเข้าไปนี่ต้องแสบท้องแสบขึ้นมาอย่างเงี้ยเลย หมอก็เลยให้งดก่อน ปกติแล้วผมเป็นคนที่ อ่าเป็นโรคกระเพาะตั้งแต่เด็กครับ เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆผมเคยนอนโรงพยาบาลครั้งหนึ่งเพราะกินน้ำอัดลม แล้วก็นอนโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งเพราะเพราะกินนม นมนมยี่ห้อหนึ่งนมแบรนด์หนึ่งแล้วกันที่แบบว่า รู้มีชื่อมาตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยกินแล้วแบบว่าท้องท้องอืดท้องขึ้นแบบเจ็บท้องแบบปวดท้องได้นอนโรงพยาบาล ผมมาเคยนอนโรงพยาบาลเนี่ยตอนโตมาครั้งหนึ่งเป็น เป็นครั้งที่สามละที่ ที่ได้นอนโรงพยาบาลเพราะเพราะการปวดท้องเพราะโรคกระเพาะเนี่ย เพราะฉะนั้นก็คือต้องเป็นคนต้องระมัดระวังเรื่องเรื่องอาหารการกินแห้งอยู่ครับ ถูกเป็นโรคประจำตัวอะไรก็ว่าได้ มันไม่ได้แบบปวดหนักนะมันเป็นหงุดหงิดเนาะมันแบบ ตอนวันที่ผมปวดอะแต่วันที่ผมปวดที่ไปโรงพยาบาลคือปวดหนัก ปวดหนักถึงขั้นแบบเดินไปไปขอพ่อเลย ว่าแบบขอไปโรงพยาบาล ซึ่งก็ตามคาดไปโรงพยาบาลปุ๊บหมอว่าให้นอนโรงพยาบาลเลยครับก็ต้องให้ยาหลายตัว วันนั้นหมอแบบจับตรวจหลายอย่างมาก ก็ตรวจทั้งแบบ อันดับแรกคือที่หมอไปคือหมอเจาะเลือดตรวจ อ่าสแกนร่างกายตรวจเพราะว่ามันอาจจะมีผลเกี่ยวเนื่องจากอวัยวะหลายอย่างในในร่างกายเนาะหมอก็ตรวจค่าตับตรวจผลเลือดตรวจทุกอย่างก็ทุกอย่างก็ปกติ ปกติหมอก็เลยให้ยาแค่แบบเบื้องต้นก่อนสรุปแล้วคืนนั้นที่ผมนอนโรงพยาบาลคืนแรก ไม่หายปวดท้องเลยครับนอนปวดท้องทั้งคืนเลย เพราะฉะนั้นผมก็ยังนอนหลับได้ ทุกครั้งที่ผมรู้สึกตัวขึ้นมากลางดึกหมอเขาจะเข้าไปวัดความดันแล้วก็ตรวจไข้ทุก ทุกชั่วโมงถึงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยนะ ผมก็จะรู้สึกตัวพอพอรู้สึกตัวขึ้นมามันก็จะมีอาการปวดขึ้นมาตลอดเวลาเลย จนว่าตอนเช้าที่พบหมอตอนเช้านะคุณหมอก็ขึ้นมามา มาดูอาการมาแจ้งอาการมาแจ้งผลตรวจต่างๆก็ก็ปกติครับ หมอก็เลยคิดว่าน่าต้องอัลตราซาวด์ดูไหมเบื้องต้น เบื้องต้นก็อัลตราซาวด์ดูถ้าเกิดแบบว่ามีแผลหรือมีอะไรที่ผิดปกติในในร่างกายหมอก็จะให้ทำการส่องกล้องอะไรเงี้ยครับสรุปแล้วก็ ไม่มีอาการปกติที่กระเพาะอาหารแต่ว่าไปเจอ ไปเจอไปเจอติ่งเล็กๆเล็กแบบเล็กสุดๆเล็กมากๆเล็กกว่าห้ามิลลิที่ที่ถุงน้ำดี ซึ่งหมอเขาคิดว่าอาจจะเป็น ติ่งหรือเป็นรอยที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่กำเนิดแล้วแต่ว่าเราไม่เคยอัลตราซาวด์ไงเราไม่เคยเราไม่เคยอัลตราซาวด์ ท้องสักครั้งมันก็เลยเจอ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่อันตรายหรือมันไม่ได้มีขนาดที่อันตรายหรืออะไรหมอก็เลยคิดว่า น่าจะยังไม่ต้องส่องกล้องแล้วอาการเจ็บของผมหรือตำแหน่งหรือบริเวณที่ผมเจ็บ อาการต่างๆมันไม่มันไม่ได้อาการของมันไม่ใช่อาการของการ อ่าป่วยของถุงน้ำดีอะไรเงี้ยหมอก็เลยบอกว่า ไม่ไม่ส่องกล้องแต่ว่าหมอนัดเดือนหนึ่งหลังจากที่ออกโรงพยาบาลหมอนัดไป ไปตรวจซึ่งวันที่หมอนัดตรวจก็เป็นวันที่ผมมีงานที่มีคิวงานที่อุบลพอดีอย่างเงี้ย ก็เลยได้อ่าจะได้กลับมาตรวจที่ที่อุบลอีกครั้งหนึ่งคือเดือนต่อไปครับหมอแค่อยากรู้เฉยๆว่าลองเดือนหนึ่งลองมาตรวจดูดิว่ามันมีอาการอักเสบไหมหรือว่ามันมีอาการโตขึ้นไหมหรืออะไรเงี้ย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเบื้องต้นหมอก็ไม่ให้กังวลอยู่แล้วแต่ที่หมอจับผมตรวจต่างๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือเป็นความกังวลผมเองซึ่งผมคิดว่าผมไม่เคยปวดท้องขนาดนี้ไงครับ ผมไม่เคยปวดท้องปานนี้หมอผมก็เลยแบบกังวล หมอก็เลยแบบตรวจทุกอย่างให้เพื่อความสบายใจ เสร็จปุ๊บก็ไม่น่าเป็นห่วงครับก็น่าจะเป็นโรคกระเพาะหรืออาจจะเป็นอาการเบื้องต้นของการเป็นกรดไหลย้อนซึ่งเขามาเตือนแล้วหมอบอก เขามาเตือนแล้วนะว่าถ้าเกิดเราไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร ให้ตรงต่อเวลาแล้วก็ ไม่ เลิกดื่มกาแฟตอนที่ท้องว่างเนี่ยก็อาจจะ ทำให้คนเป็นกรดไหลย้อนซึ่งถ้าเกิด เป็นคนที่เป็นโรคกระเพาะแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนควบคู่ไปเนี่ย มันจะมีความทรมานคูณสองเลยหมอบอก ขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบ ที่เป็นห่วงแบบแชทข้อความผมแตกมากแตกแตนมากเลยครับ จากหลายๆคนหลายๆท่านมากแล้วขอโทษมากๆที่ไม่ได้ตอบข้อความครับ เพราะว่าตอนนั้นก็คือ ก็คือป่วยครับคือนอนโรงพยาบาลนะครับก็เลยว่าอยากไม่ได้เล่นโทรศัพท์ไม่ได้ตอบอีหยังเลยครับ ก็จะให้โทรศัพท์ พี่แบงค์กับพี่ออสไว้เพื่อที่แบบว่าถ้าคุณหมอเข้ามาหรือ อ่าพี่มีอาการปวดท้องหรือมีอะไรก็อยากให้ถ่ายคลิป ลงเพจเพื่ออัปเดตให้ทุกคนทางบ้านได้รู้อะไรเงี้ยครับ หลังจากออกโรงพยาบาลแล้วก็ก็กลับบ้านครับไม่ได้มาเฮ็ดงานเลยคือกลับกลับไปที่โนนลังไปอยู่กับแม่สองวันละ สองสามวันแล้วไปไปนอนกับแม่แพนสามวัน เพราะอะไรเพราะว่ายาที่หมอให้ไปมันมียาที่อ่าเป็นตัวแก้อาเจียนซึ่งแก้อาเจียนแก้อาเจียนแก้วิงเวียนเนี่ยมันจะ ทำให้เราง่วงนอนเนาะ ทำให้เราง่วงนอนให้เรามึนแบบ หัวผมหนักมากคือแบบ กินยาหลับกินยาหลับอย่างเงี้ยเลยครับ ตอนนี้ก็พร้อมครับพร้อมที่จะกลับมาทำงานแล้วครับ ขอบคุณที่ เป็นกำลังใจแล้วก็เคียงข้างครับสุดท้ายก็อย่าลืมไปฟังเพลงรักสถานหลานยาโมผมด้วยนะครับ ไปช่วยกันปั่นวิวหน่อยนะครับเพื่อที่จะ อ่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ ปล่อยผลงานอื่นๆมาให้ทุกคนได้ได้ชมด้วยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับเนี่ย อ่านทุกคอมเมนต์เลย กำลังใจขอบคุณครับ ดีมากครับดีมาก ฝากทุกคนไปฟังทุกวันวันละวันละรอบก็ยังดีนะ เอาเป็นว่าแบบถ้าเกิดคิดถึงผมก็ฟังเพลงผมไปอะไรเงี้ยครับ กำลังใจที่แสนดี แม่แพนก็มาบอกว่าโอ้โห ทุกคนแบบถามข่าวแม่เยอะมาก น่าดีใจมากๆเลยที่แบบว่ามีคนเป็นห่วงลูกชายแม่แม่ก็ดีใจ พ่อเอก็โทรหาแม่ทุกวันครับพ่อเอ โทรหาแม่ในความที่ว่าพ่อพ่อแล้วว่าพ่อเอบอกว่าเห็นลูกแบบเจ็บท้องบ่อยหรือว่าแบบ มีอาการแบบไม่สบายจากการแบบปวดท้องบ่อยยานเป็นห่วงยานแบบผมเป็นหลายพ่อเนี่ยพ่อเอสิบังคับให้ผมไปตรวจสุยางเลยซึ่งหมอไม่ให้อัลตราหมอไม่ให้ส่องกล้องนะที่จริงอ่ะหมอให้อัลตราซาวด์พ่อก็บอกว่าไปตรวจสุยางเลยลูกไปตรวจให้มันเดียวสิเดียวหัวเฮาแบบ แบบเป็นอะไรแบบป่วยเป็นอะไรแล้วจะได้รักษาเนี่ยพ่อก็บอกก็เลยตรวจสุยางไปเลยครับ พ่อก็บอกว่าให้พัก พักให้ดีให้หายดีเลยค่อยค่อยมาทำงานพ่อก็บอกงี้ ตอนแรกพ่อก็แบบโทรหาแม่บ่อยๆกับคุยกับแม่ว่าแม่แบบว่า กลัวพ่อแบบว่าจะว่าหรือเปล่าแบบ ลาหลายวันอะไรเงี้ยไม่เลยมีแต่พ่อบอกว่าให้ให้รักษาตัวให้ดี เพราะว่า ต้องใช้ร่างกายอีกเยอะนะครับต้องใช้ร่างกายในการทำงานอีกเยอะเพราะฉะนั้นเวลาป่วยก็พักรักษาตัวให้ดี ซึ่งต้องขอบคุณ พี่ๆน้องๆในวงมากๆครับทุกคนแบบ น่าชื่นชมจริงๆครับน่าชื่นชมมากๆศิลปินระเบียบที่ สามารถทำงานแทนกันกันได้แบบ ไม่ใช่แบบทำงานแทนกันพอแล้วแล้วด้วยนะทุกคนทำงานแทนกันได้ดีมากๆมากๆด้วยครับขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนมากๆที่ในวันที่เราไม่สบายในวันที่ป่วยทุกคนก็ support เราในการที่ทำหน้าที่แทนเราแล้วก็ ถามข่าวเข้าตลอดครับผม ช่วยกันดีมากที่สุดครับไม่ใช่ดีอย่างเดียว เพราะฉะนั้นข่าวต่อมาที่ทุกคน จะได้ร่วมกับผมนั่นก็คือนี่ครับ นี่เลย งานบุญกฐินสามัคคีบ้านโนนลังของผมนะครับ งานบุญกฐินสามัคคีบ้านโนนลังของผม อยากให้ทุกคนร่วมทำบุญกับผมนะครับตามกำลังศรัทธา ตอนนี้ผมก็ยังไม่ปักหรอกไม่ปักหมุดไม่ปักอะไรก็ เอาเป็นว่าใครที่มาหาผมอยู่หลังเวทีนะครับผมจะขออนุญาต แจกบุญจะขออนุญาตบอกบุญทุกคนนะครับ ตอนนี้ยอด การทำบุญก็ อยู่ในยอดหกหลักแล้วนะครับ ขนาดแบบว่าไม่ได้แบบ ยังไม่ได้แบบโพสต์อย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ยอดทำบุญของแฟนๆแฟนคลับหรือบ้านต่างๆของผมตอนนี้ก็รวมๆกันตอนนี้ก็อยู่หกหลักแล้วนะครับหกหลักแล้ว เป็นบุญกุศลมากๆของบ้านโนนลังนะครับที่ ทุกคนร่วมทำบุญ กับผมครับ เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมทำบุญในบ้านทีวีบีแล้วครับผมขอบคุณมากสาธุบุญมากครับ แล้วก็วันที่สามนี้ก็ บอก แจ้งพ่อล่วงหน้าไปตั้งแต่ ยังไม่เปิดวงนะครับ บอกพ่อตั้งแต่แรกแล้วว่ากฐินบ้านโนนลังวันที่สามจะขออนุญาต พ่อแบบ อยู่ดูแลกฐิน แล้วก็วันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆคือผมเล่นวัดนาแคเสร็จใช่ไหม วงทีมงานระเบียบก็ไปแสดงที่ลพบุรีต่อซึ่ง ซึ่งต้องผ่านบ้านผมก็จะคิดว่าเพื่อนๆศิลปินหลายๆท่านที่สะดวกก็น่าจะ น่าจะ แวะร่วมทำบุญกับผมนะครับ คุณหมอบีบีรับปากแล้วว่าจะมานะครับจะมาร่วมงาน เพราะฉะนั้นทุกคนใครที่ ว่างแล้วก็อันนี้ก็ยินดีนะครับ เป็นกฐินที่มันมากใช่ไหมครับ ต่อไปห้ามกินคีโตโอ้โหแม่คีโตอ่ะคือสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ใช่ครับอย่าเพิ่งกินนมวัวใช่ไหมเบื้องต้นผมก็เป็นคนที่ เป็นคนที่กินนมวัวไม่ค่อยได้ด้วยประเด็นตอนแรก